คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียง เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในด้านพฤติกรรม เพศ ความรุนแรง หรือการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ เกมช่อง Maditth นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Fantasista Asuka นะครับ ถ้างั้นเราไปลุยกันเลยครับ
うわすごい、すごいです。どうして今の体勢からシュートできるの？
สุดยอดไปเลย ยิงจากตรงนั้นได้ยังไงน่ะ
おお、それも止めちゃうなんて信じられません。一体どれだけ練習すれば。って。
ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอสามารถหยุดลูกนั้นได้น่ะ เธอฝึกมามากแค่ไหนกันเนี่ย ดูท่าทางจะตื่นเต้นมากเลยนะ Iori ดูอะไรอยู่เหรอ
申し訳ありません、監督。つい興奮してしまって、声が大きくなってしまいまして。
ขอโทษทีนะโค้ช ฉันตื่นเต้นมากไปหน่อยน่ะ
今、リーグ戦で戦う相手の試合映像を見ていたんです。
ฉันกำลังดูวิดีโอการแข่งขันของทีมคู่แข่งอยู่น่ะ อย่างนี้นี่เอง กำลังศึกษาคู่แข่งอยู่ ฉันเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมเธอถึงมีความรู้เกี่ยวกับทีมคู่แข่งมากขนาดนี้ รวมถึงแผนการเล่นของพวกเขาด้วย เพราะว่าการศึกษาของเธอนี่เอง
<laughs> 研究というと聞こえはいいですが、好きなんです。単純にサッカーの試合を見ることが。
ความจริงแล้วฉันน่ะก็แค่ชอบดูการแข่งขัน football แค่นั้นเอง
だって、あ、ほら、
นั่น ดู ดูนั่นสิ
今の見ましたか、監督。キーパーの注意を一瞬そらせてからの鋭いシュート。
เห็นหรือเปล่าโค้ช นั่นเป็นการยิงที่สุดยอดมากเลย หลังจากที่เธอหลอกล่อผู้รักษาประตู
流れるようにパスをつないで一気に畳み込む。このチームはオフェンスが得意なんですよ。
พวกเขาส่งบอลกันได้ลื่นไหลมาก เป็นทีมที่บุกได้ยอดจริง ๆ
ですが、逆にディフェンスは手薄なので、そこに勝利の糸口があるかもしれないと思っていて。
แต่ว่าการป้องกันของพวกเขาไม่ค่อยดี ฉันคิดว่าฉันสามารถทำลายการป้องกันนั้นได้ อย่างนั้นเหรอ พยายามเข้าล่ะ Iori เธอน่ะคือมันสมองของโกลเด้นบอลนะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งนะคะ